ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระราชสังวรวิมล หรือหลวงพ่อแช่ม ธัมมานันโท อดีตเจ้าอาวาสวัดนวลนรดิศ เขตภาษีเจริญกรุงเทพ พระเถระที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวฝั่งธนบุรี หากย้อนไปช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ชื่อเสียงของพระเกจิอาจารย์ย่านฝั่งธน โดดเด่นที่สุดประกอบด้วย หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อผลวัดหนัง หลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตาราม และหลวงพ่อแช่ม วัดนวลนรดิศ พระเกจิอาจารย์ทั้งห้ารูปเป็นที่ยอมรับมีวัตถุมงคลยอดนิยมระดับประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อสด หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่แช่ม รู้จักกันดีในฐานะสหธรรมิก อีกทั้งครองวัดอยู่ในละแวกใกล้กัน ท่านมีอายุอานามไล่เลี่ยงกัน และมีชื่อเสียงทัดเทียมกัน ทั้งสามเป็นพระเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้รับยกย่องให้เป็นพระผู้ทรงวิทยาคุณทางวิปัสสนาธุระ หลวงพ่อแช่ม หรือหลวงพ่อวัดนวลนรดิศ เป็นชาวธนบุรี เกิดที่บ้านแวง หลังวัดตโนดในปัจจุบัน เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดี แรมแปดค่ำ เดือน สิบสอง ท่านเป็นบุตรคนที่สาม ในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน บิดามารดาชื่อ นายข้วนและนางยิ้มเอี้ยวสำราญ ในสมัยเด็กศึกษาเบื้องต้นกับชายตาบอดทั้งสองข้าง ชื่อนายมา ครั้นอายุ สิบแปด ปี จึงได้ออกจากบ้านไปบวชเณรที่วัดนวลนรดิศ ตรงกับวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ห้าสิบสาม มีพระ ศาสนานุรักษ์ ทิม รัตนโชโต เป็นพระอุปัชฌาย์ ถัดมาอีกสองปี อุปสมบทณวัดนวลนรดิศ มีพระศาสนานุรักษ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดเจือ และพระสมุเทียม เป็นพระคู่สวด ได้รับฉายา ธรรมานันโท สมัยก่อนการเล่าเรียนของพระเป็นไปอย่างราบยากลำบาก ต้องข้ามฝั่งไปฝั่งพระนคร เข้าศึกษานักธรรมในสำนักวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีพระวิเชียรกวีฉัตร วัดหนังบางขุนเทียน ครั้นอยู่วัดพระเชตุพนเป็นครูบาอาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สอบได้นักธรรมชั้นตรี จากสำนักเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แล้วกลับมาศึกษาต่อด้านภาษาขอมกับพระอุปัชฌาย์ จนอ่านออกเขียนได้คล่องแคล่วแม่นยำ กระทั่งท่องปาฏิโมกข์และบาลีได้อย่างดี ครั้นมีอายุมากขึ้น จึงมอบหมายให้เป็นครูสอนนักธรรมและรักษาการเจ้าอาวาสแทน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นเจ้าอาวาสวัดนวลนรดิศ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นกรรมการตรวจธรรมสนามหลวง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะตำบลปากคลองภาษีเจริญ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นสาธารณูปการ อำเภอภาษีเจริญหนองแขม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญหนองแขม ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินนามที่ พระครูศีลคุณธาราจารย์ จากนั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่ พระนรดิศคุณาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินนามที่พระราชสังวราภิมล หลวงพ่อแช่มเป็นพระเกจิที่ไม่เคยเว้นว่างจากศาสนากิจ ยิ่งพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่อง จะงานเล็กงานใหญ่ต้องมีหลวงพ่อแช่ม เข้าร่วมพิธีไม่เคยขาด แม้จะมีวัตถุมงคลไม่มาก แต่ในด้านความนิยมศรัทธานั้นไม่เคยน้อย ท่านมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่